ขอมอบของชิ้นนี้ให้กับแม็กนัทค่ะ
This is award from Bewitched for the winner of today because P Max uh winner uh, be the winner.
โอ
So we're
้
ว้า
gonna have like two reward
ขอบคุณค รั
ว
บ
of like two of them, both of them.
และนี่นะฮะ ของสุดพิเศษนะฮะ จากทาง Bambi Witch
นี
อ่
อะไรอ่ะ
่
า
ดูสิเปิดพร้อมกัน
โอ
ว้า
้
วโชว์ให้แฟนๆดูหน่อย
หุย ไม่อยากให้ใครเห็นนะครับ
อุ๊ย อยากเห็น
บอกเลยว่าเป็นใส่คู่กันได้ด้วยนะ
อุ๊ยจริงเหรอ
Uh, Nona say we can like
อ้า
อันนี้อ๋อต่างหูก็สร้อยแบบ
wearing this
ใช่
เดียวกัน
together in the same.
นี่ ของนัดเป็นสร้อยพี่แม็กต่างห
อ่า
ู
นะคะ
น่ารัก
น่ารักไหมคะ
น่ารักครับ
โอเค
คนที่ได้สร้อย
อ่ะมีมีไหมมีไหมมีไหมมีมีอะไรไหมมี
อ๋อไม่มีไม่มีครับผมบอกว่าน่ารักมากอะไรนะครับ
นึกว่าจะแบบมีคำ นึกว่าจะมีคำผวนคำคมอะไร
อ๋อไม่มีครับเพราะว่าผมไม่ต้องให้ให้คิดซับซ้อนครับผมบอกเขาตรงๆได้เลย
ไม่มีเนาะ ว้าย
His wife asked that uh, do you want to have something or some uh, that like want to uh, play or saying, and P Max said no, no. Uh, if I feel that I can tell it directly.
อ่าโอเคอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เราต้องมีการทำโทษคนที่แพ้สักนิดหนึ่งนะคะ
ดีครับ
อื ม
But we have some punish for loser.
และ เราอยู่ในเทศกาลฮาโลวีนมันก็ต้องแบบ
ครับ
trick or treat กันสักนิดหนึ่ง
เอา
เราเลยมีขนมมาให้คุณได้จับกันเราสามคนแล้วกันพี่เล่นด้วย
โอเค
มันจะมีอยู่สามถ้วย
Okay.
ซึ่งมันจะมียาพิษเป็นลูกอมเปรี้ยว
ครับ
อ่ะฮะอยู่ในนั้น
อยู่ ในนั้น
เป็นการ trick or treat มาดูกันว่าใครจะได้ลูกไหนไปนะคะใครจับได้ลูกไหน
โอเค
โอเคมาเล
我们毕竟是万圣节，对吧？所以大家是他们三位都需要选，
ย Trick or treat trick or treat นี
要选一下这个
่
ว้
糖里面
อ๋
าว
都有酸的和甜的。Like uh, because we have the Halloween party, we have uh, want to do the trick or treats, and uh, they have to choose which one we have the sour candy and sweet candy.
อ อันนี้พี่ไป ก็ไม่รู้นะ
ก็คือ
โอเค
สองอันหวานอันหนึ่งเปรี้ยวใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะสองอันหวาน อันหนึ่งเปรี้ยวใช่ไหมคะเออใช่ไหมใช่ไหมคะพี่พอ
โอเค โอ
นะคะ
้
จะไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีอัน
ได้
มันมีมันมีอันที่อร่อย แล้วมันมีอันที่ไม่ค่อยอร่อย
โอเคครับ
พี่ให้น้องนัดในฐานเอ้ยพี่ให้ต้องให้พี่แม็กเพราะพี่แม็กเป็นคนชนะ
เอาพี่แม็กพัฒนา
พี่แม็กเป็นชนะเลือกก่อน
ให้มันเลือกก่อนเหรอ
So the winner gonna start first.
เออเปรี้ยวหวาน
ผมเอาอันนี้แล้วกัน
โอเคงั้นน้องนัดเอาซ้ายหรือขวา
นัดสายดีอยู่แล้ว
อุ้ยขวาร้ายซ้ายดีว่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วอ่ะเปิด แล้ว
โอ้
อุ้ย
เรา
โหแล้วหน้าตาคล้ายกัน
แน่ เห็นสีก็
เหมือนกัน
ด้วย
รู้ละเห็นสีก็
นะ
Uh, it's look like
รู้ละ
จริงเหรอ
together, very
ว่าใครที่เหมือนคน
อ่ะ
similar.
อื่น
trick or treat คนละเม็ดคนละเม็ดคนละเม็ด
โอเคโอเค
trick or treat
One.
ครับ
two three โอ เค
Trick or treat
อ่า
trick or treat ของฉันอร่อย
It's sweet.
sweet ของนั้นอะหวานเหรอ
หวานกี่โมง
และนี่นะคะ แม็กนัท
มันไม่หนึ่งเปรี้ยวมันสองเปรี้ยว
เฮ้ยของฉันหวานอ่ะ
อุ้ย
This is sweet and
เขาเรียกว่าอะไร
ของฉันหวานมากแต่มันค่อย
ตอบน้ำลายสั่นเลย
เดี๋ยวมันค่อยหวานเดี๋ยวมันค่อยหวานขึ้นเรื่อยๆเปรี้ยวไหมครับน้องนัท
ไม่หวานเลยครับ เปรี้ยวเจี๊ยบเลย
อืมเปรี้ยวนำเลยครับ
เปรี้ยวนี่นะคะ คนหล่อกินของเปรี้ยวจะจะหน้าตาแบบนี้นะคะ
The the handsome person eat something sour is gonna be like this.
Handsome person เออโอเค ขอเสียงปรบมือให้แม็กนัทค่ะเข้าสู่ช่วงต่อไปกันดีกว่า
ขอบคุณครับ
ตามธรรมเนียมของทางบีวิกนะคะ เราจะขออนุญาตบันทึกภาพนะคะ หน้าเปรี้ยวๆแบบนี้ไว้นะคะ ขอให้น้องนะคะ โพสท่านะคะเอ่อให้กับแฟนๆของเรานะคะ ในวันนี้ขอสักสามท่าดีกว่า เออ ดูสิขอหน้าแรกหน้าแรกอุตส่าห์แบบหยิบได้ใจตรงกัน หน้าเปรี้ยว ขอหน้าเปรี้ยว เออ trick or treat trick or treat หน้าเปรี้ยว ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งหน้าเปรี้ยว โอ้ยอันนี้หน้าเปรี้ยวนะคะ handsome เปรี้ยวนะ คะ
Uh, this is a sore face.
อันนี
Sorry face.
้ โอเค อ่ะ ขอสองท่าสุดท้ายค่ะ เออเป็นแนวฮาโลวีนก็ได้ เป็นแนวน่ารักได้ แล้วแต่เลย โอเค เป็นผีก่อนไหมเป็นผีก่อนไหมอ่าท่าที่สองค่ะสามสองหนึ่งว้าวว้ายตายแล้ว Happy Halloween นะคะทุกท่านนะคะ Happy Halloween ค่ะ อ่ะแล้วท่าสุดท้ายค่ะท่าสุดท้ายฟรีสไตล์ได้เลย
Last shot.
อืม อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยโอ้ยกัดปากเหรอ อ่ะอ่ะโอเคพญานาคออกพญานาค ตอนนี้กำลัง in trend นะพญานาคกันเธอ
This is the we call Payanak uh the shoot.
น่ารักอะ so cute คนหล่อทำอะไรมันก็หล่อนะฮะ และนี่ค่ะคือแม็กนัทค่ะ make some noise โอเค เดี๋ยวเรามาจับ Post-it กันดีกว่านะคะ
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเกมหลักของเรานะคะ กับช่วงนี้ค่ะถามตอบบอกความในใจค่ะ จะมีนี่นะคะเออเป็น trick or treat ของเรา Post-it ของเรามามอบให้จับกันรวมกันนะคะคนละห้าละกันนะคะ
ครับ โอเค
อันนี้ใครลูกอมก่อนได้นะลูกนะใครไหม.
อ๋อ